สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับหนุ่มสังกะสีอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของคิวงานของเสียงอีสานครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านก็รอคอยนะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านก็อาจสิทราบแล้วนะครับ แต่ยังบ่อัปเดตนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าคิวงานเนี่ยสิอัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เผื่อว่ามีเพิ่มเติมนะครับ เมื่อใดที่ว่างอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าภาพจองเพิ่มเติมครับพี่น้องนะครับป๊าดแต่ว่าเดือนหน้าพฤศจิกายนนี่เต็มเบิดแล้วครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ว่าไปไสแน่นะครับ ทุกท่านครับ เริ่มนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับนะครับ ไปที่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ อำเภอเขาวงนะครับ วันที่หนึ่งครับ กาฬสินธุ์ครับผม แล้วก็ไปต่อที่ศรีสะเกษครับวันที่สองนะครับ บ้านโนนคูนครับ แล้วก็วันที่สามไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อำเภอยะหารร้อยเอ็ดนะครับ วันที่สี่ไปที่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็รอยืนยันสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่ห้าครับ ไปอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับทุกท่านครับ วันที่หกพฤศจิกายนนะครับ ไปมหาสารคามครับพี่น้อง อันนี้ก็รอยืนยันสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่เจ็ดนะครับ ไปที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันที่แปดนะครับ ตำบลพ้นแพ็ก อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับผม วันที่แปดนะครับ ส่วนวันที่เก้าครับพี่น้อง วัดหนองคูวนารามนะครับ บ้านหนองบัวบาน ตำบลหนองบัวบาน อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ ทุกท่านครับ วันที่เก้านะครับ ส่วนวันที่สิบไปต่อที่อำเภอหนองเรือขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับ ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ ทุกท่านครับ วันที่สิบสองนะครับ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ ส่วนวันที่สิบสามนี่พักผ่อนแล้วก็เดินทางครับทุกท่านครับ ไปวันที่สิบสี่ครับ ไปที่สุรินทร์นะครับ ทุกท่านครับ อำเภอรัตนบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันที่สิบห้านะครับ พฤศจิกายนนะครับ ไปที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนวันที่สิบหกนะครับ ไปที่งานงิ้วจังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอชุมแพครับทุกท่านครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับ สี่แยกไฟแดงตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ทุกท่านครับ วันที่สิบเก้านะครับ โคราชนะครับ พี่น้องนครราชสีมานะครับ รอยืนยันสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบนะครับ รอยืนยันสถานที่ครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็รอยืนยันสถานที่นะครับ ส่วนวันที่สิบสองอ่าวันที่ยี่สิบสองครับทุกท่าน ไปที่สนามข้างปั๊มปตทนะครับ ตำบลหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการครับพี่น้องนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับ ไปที่ชลบุรีนะครับ บ้านเก่าพานทองชลบุรีครับพี่น้องนะครับ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ อยู่นิคมลาดกระบังนะครับ สมุทรปราการครับพี่น้อง ส่วนวันที่ยี่สิบห้านะครับ มาต่อที่ชลบุรีนะครับ ทุกท่านครับศรีราชาครับทุกท่านครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะครับขึ้นมาที่กรุงเทพอีกรอบนึงอยู่หมอชิตสองนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไปที่เพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่พี่น้องครับ ส่วนวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าอยู่ที่กรุงเทพนะครับรอยืนยันสถานที่อีกรอบนึง แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับพี่น้องขึ้น ไปที่สระแก้วนะครับอำเภอโคกสูงครับจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ วันสุดท้ายของ สิ้นเดือนนะครับ ไปที่เขาใหญ่นครราชสีมาครับทุกท่านนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คิวงานนี่แทบสิบ่ได้หลับได้นอนครับพี่น้องนะครับ งานนี่มีเกือบทุกมื้อครับ เกือบอ่าบ่มีวันว่างเลยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ สุดยอดอีหลีครับ เสียงอีสานครับได้รับเสียงตอบรับจากเจ้าภาพนี่ทั่วประเทศครับทุกคนครับ อ่ามื้อนี้ก็เลยเอาอ่าคิวงานของเดือนพฤศจิกายนมาฝากครับ พี่น้องเสียงอีสานที่อยู่ใกล้จังหวัดใดก็รอชมรอให้กำลังใจครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับหนุ่มสังกะสีก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มสังกะสีไว้เดี๋ยว ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง ส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ